สวัสดีครับ สรุปข่าวประจำสัปดาห์อัปเดตวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนใหญ่เป็นข่าว Apple หมดเลยนะครับ มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ทิมคุกไม่เคยบอกว่าชอบ Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม มากกว่า Magic Mouse The Wall Street Journal ครับเคยเผยบทสัมภาษณ์ของทิมคุกที่เขาเผยว่าตัวเขาเองนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ Apple ทุกตัวทุกวัน และหลังจากนั้นครับ The Verge ก็ได้ทดลองเลียนแบบทิมคุกครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์ Apple ทุกตัวในหนึ่งวัน ในวันหนึ่งของการทดสอบนั้นนะครับทาง The Verge ครับเขาเผยว่าตัวเขาเองนะครับชอบใช้ Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม มากกว่า แต่บางครั้งครับก็สลับมาใช้ Magic Mouse Magic Trackpad บ้าง แต่หลังจากนั้นครับเว็บไซต์ The Mac Observer ครับได้นำข้อความของ The Verge ไปตีความหมายผิด ซึ่งตอนนี้ครับบทความตัวนั้นเนี่ยถูกลบไปแล้ว โดยเขาเขียนว่าทิมคุกชอบ Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม มากกว่า Magic Mouse และหลังจากบทความตัวนั้นถูกตีพิมพ์ออกไปครับก็ถูกนำไปพูดถึงในเว็บไซต์ Reddit มากมาย และเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดไปมากกว่านี้ทางเว็บไซต์ MacRumors ครับก็ได้อธิบายเรื่องนี้แทน อย่างไรก็ตามครับหากทิมคุกใช้ Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม จริงครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใด แต่สิ่งที่ผู้ใช้คาดหวังกันครับก็คือการปรับดีไซน์ของ Magic Mouse ครับไม่ให้พอร์ตชาร์จนะครับอยู่ที่ด้านใต้ตัวเครื่องอีกต่อไป เพื่อที่จะสามารถใช้งานไปด้วยชาร์จไปด้วยเหมือนเมาส์รุ่นอื่นๆได้ iPhone เท็น เอส Max iPhone หก เอส Plus ถูกเพิ่มชื่อเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าหรือว่า Product Vintage แล้ว Apple ครับได้เพิ่มชื่อ iPhone เท็น เอส Max iPhone หก เอส Plus เป็นผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าหรือว่า Vintage นะครับ โดยผลิตภัณฑ์ Vintage เป็นผลิตภัณฑ์ที่ Apple หยุดการจำหน่าย ห้า ปี แต่ไม่เกิน เจ็ด ปี โดยผู้ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าครับยังสามารถนำเครื่องไปซ่อมที่ Apple หรือศูนย์บริการตัวแทนได้อยู่ หากศูนย์ซ่อมนั้นๆครับมีอะไหล่เหลืออยู่ iPhone หก เอส Plus รุ่นความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์ ครับ ได้ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นรายชื่อผลิตภัณฑ์ที่ถูกยกเลิกการผลิต หรือว่า Obsolete มาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วน iPhone เท็น เอส iPhone หก เอส รุ่นตัวเครื่องขนาดเล็กครับ Apple ยังไม่ได้เพิ่มรายชื่อเข้าเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นเก่า หรือผลิตภัณฑ์ถูกยกเลิกการผลิตแต่อย่างใดสำหรับ iPhone นะครับรุ่นที่เป็นผลิตภัณฑ์ Vintage หรือว่าผลิตภัณฑ์รุ่นเก่านะครับก็ได้แก่ iPhone สี่ รุ่นความจุ แปด กิกะไบต์ iPhone ห้า iPhone หก เอส Plus iPhone เอส อี iPhone แปด สีแดง iPhone แปด Plus สีแดง iPhone เท็น และ iPhone เท็น เอส Max นอกจากนั้นครับ Apple ก็ได้เพิ่มรายชื่อ Apple Watch Series สอง ตัวเรือนอลูมิเนียม ตัวเรือนสแตนเลสให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกยกเลิกผลิตแล้วเช่นกัน ส่วนตัวเรือนเซรามิกครับยังไม่ถูกเพิ่มชื่อเข้าไปในรายการไหนแต่อย่างใด Apple เตรียมเลิกขายหางหนู หรือ Adapter Lightning เป็น สามจุดห้า มม เมื่อเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Apple นะครับจะพบว่า Adapter Lightning เป็น สามจุดห้า มม ครับขึ้นสถานะเป็นสินค้าหมดทั้งหน้าร้านออนไลน์ในสหรัฐรวมถึงประเทศไทยด้วยครับ โดย Aaron Paris นะครับเผยว่าตัวสินค้านะครับจะยังมีขายในบางประเทศนะครับ เช่นฝรั่งเศส เดนมาร์ก ฟินแลนด์ นอร์เวย์ และสวีเดน ส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยก็ขึ้นสินค้าหมด อาจจะถูกเลิกขายเร็วๆนี้ครับ Apple ครับเปิดตัว iPhone เจ็ด เมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่ง iPhone เจ็ด นะครับเป็นรุ่นแรกที่ถูกตัดช่องหูฟัง สามจุดห้า มม ออกไป โดยในเริ่มแรกนั้นครับ Apple จะใส่อะแดปเตอร์ Lightning เป็น สามจุดห้า มม มาให้ในกล่อง iPhone เจ็ด iPhone แปด iPhone เท็น ด้วยครับ และตั้งแต่ iPhone เท็น เอส เป็นต้นมา ก็จะไม่มีมาให้ในกล่องแล้ว จะต้องไปซื้อแยกครับในราคา สาม ร้อยเก้าสิบ บาท อะแดปเตอร์ Lightning เป็น สามจุดห้า มม ครับ ช่วยให้ผู้ใช้ iPhone สามารถใช้หูฟัง สามจุดห้า มม เชื่อมต่อกับ iPhone ผ่านพอร์ต Lightning ได้ครับ ส่วน iPhone รุ่นพอร์ต ยู เอส บี ซี ใหม่ๆครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ ยู เอส บี ซี เป็น สามจุดห้า มม ขายแยกเช่นกัน ซึ่งรุ่นนี้ครับยังมีสินค้าจำหน่ายปกติไม่เหมือนกับรุ่น Lightning นะครับที่สินค้าหมดไปแล้ว ณ ตอนนี้ครับสินค้า Apple หลายตัวเริ่มเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี หมดแล้วครับโดย iPhone รุ่นพอร์ต Lightning ที่ Apple ยังขายอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือ iPhone SE สาม iPhone สิบสี่ iPhone สิบสี่ Plus และการที่ Apple ครับเตรียมเลิกขายอะแดปเตอร์ Lightning เป็น สามจุดห้า มม ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งครับของการเปลี่ยนผ่านไปใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี ก็ได้ MacBook Pro ชิป เอ็ม โฟร์ ใช้เทคโนโลยีหน้าจอ Quantum Dot โรสยังครับเผยว่า MacBook Pro รุ่นก่อนหน้าครับที่ใช้หน้าจอแบบ เค เอส เอฟ โดยไม่ใช้ Quantum Dot เหตุเพราะว่าตัว เค เอส เอฟ นะครับไม่ใช้แคดเมียม ซึ่งเป็นธาตุที่มีพิษและมีประสิทธิภาพมากกว่า ราคาต้นทุนถูกกว่า ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า ครับ Apple ได้เปิดตัวการรองรับขอบเขตสีกว้าง พี สาม ใน iMac เป็นครั้งแรก ซึ่งตอนนั้นครับผู้บริหาร Apple เผยว่า Apple เคยพิจารณาใช้เทคโนโลยีหน้าจอแบบ Quantum Dot สำหรับหน้าจอ แอล อี ดี แต่ก็ถูกล้มเลิกไปครับ เหตุผลเพราะเรื่องข้อกำหนดของแคดเมียมณ ปัจจุบันครับเทคโนโลยีหน้าจอแบบ Quantum Dot นะครับมีตัวเลือกแบบปลอดแคดเมียมแล้ว และทางโรสยังนะครับเผยว่าเทคโนโลยีใหม่นี้ครับจะมีขอบเขตสีที่ดีกว่า และมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแบบ เค เอส เอฟ แบบเดิม โดย เค เอส เอฟ ที่ Apple เลือกใช้นะครับเป็นการเคลือบฟอสเฟอร์ เค เอส เอฟ นะครับจะช่วยให้หน้าจอ MacBook Pro รุ่นก่อนหน้ามีสีสันที่ดีขึ้น โดยการเพิ่มเฉดสีแดงเข้าไปครับ แต่เมื่อเทียบกับ Quantum Dot แล้วครับฟิล์มแบบ Quantum Dot นะครับจะเหนือกว่าเพราะมีความแม่นยำของสีที่ดีกว่า ขอบเขตสีกว้างขึ้น โดย Quantum Dot นะครับถูกนำไปใช้ในหน้าจอ High-End มากมายครับ อย่างเช่น หน้าจอและสมาร์ททีวีของ Samsung และ Sony ซึ่งของ Sony นะครับเขาเรียกว่าเป็น คิว แอล อี ดี Apple นะครับไม่ได้พูดถึงสเปคใหม่ของหน้าจอนี้แต่อย่างใด ระบุเพียงว่า MacBook Pro ชิป เอ็ม โฟร์ นั้นครับมีความสว่าง เอส ดี อาร์ สูงสุดที่ หนึ่งพัน nit เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับที่สว่างสุด หกร้อย nit และ MacBook Pro ชิป เอ็ม โฟร์ ครับก็เป็น MacBook ตัวแรกที่มีตัวเลือกกระจก Nano Texture ให้เลือกใช้ด้วย ดังนั้นก็คือถ้าเราใช้ MacBook Pro ชิป เอ็ม โฟร์ รุ่นใหม่นะครับแล้วรู้สึกว่าหน้าจอสีสว่างขึ้นสดใสขึ้น ส่วนหนึ่งก็มาจากเทคโนโลยี Quantum Dot นั่นเอง iOS สิบแปด มีบั๊กแก้รูปแล้วบันทึกไม่ได้ มีรายงานครับเผยว่าหลังจากที่ผู้ใช้แก้ไขภาพเสร็จแล้ว และต้องการกดบันทึกครับ จะมี Error ขึ้นแจ้งเตือนว่า There was an error saving this photo please try again later นะครับ ไม่สามารถบันทึกการแก้ไขรูปภาพได้ หลังจากที่กดบันทึกไม่ได้ครับ ผู้ใช้ที่เจอปัญหาต้องกด cancel ก่อน เพื่อให้การแจ้งเตือนตัวนั้นหายไปครับ และรูปภาพที่แก้ไขนั้นครับ ก็จะไม่มีการบันทึกการแก้ไขแต่อย่างใดปัญหานี้ครับส่วนใหญ่แล้วจะถูกรายงานจากผู้ใช้ iPhone สิบหก แต่ก็มีผู้ใช้ iPhone รุ่นเก่าครับรายงานปัญหานี้เช่นกัน โดยปัญหานี้ครับจะเกิดขึ้นกับ iOS สิบแปด ทุกเวอร์ชันย่อย รายงานเผยว่าจริงๆแล้วครับปัญหานี้ถูกรายงานตั้งแต่เดือนกันยายนแล้ว และก็มีรายงานต่อมาเรื่อยๆครับรวมถึง iOS สิบแปดจุดสอง Beta ด้วย ซึ่งปัญหานี้ครับก็เกิดขึ้นบ้างก่อนที่จะอัปเดตเป็น iOS สิบแปด แต่ก็เกิดขึ้นบ่อยกว่าหลังจากที่อัปเดตเป็น iOS สิบแปด ครับณตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าสาเหตุของปัญหามาจากอะไร แต่ปัญหานี้ครับไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้ใช้ทุกคนและกับทุกรูปภาพ โดยปัญหานี้ครับอาจเกิดขึ้นกับรูปภาพที่เป็นแบบ Live Photo iCloud Photo รูปภาพที่ถ่ายในช่วงวันใดวันหนึ่งครับ ซึ่งปัญหานี้ครับคาดว่า อาจเกิดจากระหว่างการกดถ่ายรูปก็ได้ครับสำหรับการแก้ไขปัญหานั้นครับผู้ใช้เผยว่าอาจต้องใช้วิธีการคัดลอกรูปภาพอีกรูปออกมาครับเพื่อทำการแก้ไขกดปิด Live Photo ในภาพครับและปิด Photographic Style ออกไปด้วยโดย Max Rumors ครับรายงานว่า Apple รับทราบปัญหานี้แล้วและกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ Apple แก้บั๊กโน้ต iCloud ไม่แสดงในแอป Note หลังกด iCloud Term แล้วหายไปสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นครับจะเกิดขึ้นกับปัญหาโน้ตที่ sync กับ iCloud ไม่แสดงในแอป Note ครับจะเกิดขึ้นกับผู้ใช้บางรายที่กดยอมรับ iCloud Term แล้วหลังจากนั้นครับโน้ตที่ sync กับ iCloud ในแอป Note ก็หายไปไม่แสดงเหมือนเดิมครับรายงานเผยว่าโน้ตที่หายไปนั้นครับไม่ได้ถูกลบออกไปจากระบบแต่อย่างใดแต่เป็นบั๊กที่ไปปิดการแสดงโน้ตที่ sync กับ iCloud ในแอป Note เท่านั้นวิธีการแก้ไขครับหากโน้ตไม่กลับมาก็เข้าไปที่การตั้งค่าแตะชื่อผู้ใช้แตะ iCloud แตะโน้ตครับแล้วเลื่อนเปิดเชื่อมข้อมูลกับอุปกรณ์เครื่องนี้หากทำแล้วครับโน้ตยังไม่กลับมาครับ Apple ระบุว่าให้ทำการรีสตาร์ทตัวอุปกรณ์แล้วกลับมาเปิดการตั้งค่าอีกครั้งดังนั้นก็คือมันไม่ใช่ว่าโน้ตถูกลบออกไปครับแต่เป็นบั๊กที่ไปปิดการตั้งค่าวิธีแก้ก็คือกลับไปเปิดการตั้งค่าใหม่นั่นเอง Apple ประกาศ iCloud Backup จะไม่รองรับ iPhone iPad ที่ใช้ iOS แปด หรือเก่ากว่าเริ่ม สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Apple ครับได้ส่งอีเมลไปหาผู้ใช้และประกาศบนหน้าเว็บ Apple Support ครับว่า iCloud จะรองรับ iOS เก้า หรือใหม่กว่าดังนั้นผู้ใช้ iPhone iPad ที่ใช้ iOS แปด หรือว่าเก่ากว่าครับจะไม่สามารถใช้งานการสำรองข้อมูลผ่าน iCloud หรือ iCloud Backup ได้ครับข้อมูล iCloud ของอุปกรณ์ที่ไม่รองรับก็จะถูกลบออกจากระบบด้วยแอปและข้อมูลที่เก็บบน iPhone iPad ที่ใช้ iOS แปด หรือว่าเก่ากว่ายังใช้งานได้ต่อไปครับโดย Apple แนะนำว่าหากผู้ใช้ iOS เวอร์ชันเก่าแบบนี้ต้องการ backup ข้อมูลให้เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือ Mac เพื่อทำการสำรองข้อมูลแทนการเปลี่ยนแปลงนี้ครับจะเริ่มวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยผู้ใช้ iPhone iPad ที่ตัวเครื่องยังคงเป็น iOS แปด หรือว่าเก่ากว่าครับควรที่จะอัปเดต iOS ให้เป็นเวอร์ชันที่ใหม่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้ใช้บริการ iCloud Backup ได้ต่อไป Apple ระบุว่าการยกเลิก iCloud Backup สำหรับอุปกรณ์รุ่นเก่านั้นครับส่วนหนึ่งก็เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดความต้องการซอฟต์แวร์ขั้นต่ำของ Apple โดย iOS เก้า นะครับเป็นเวอร์ชันที่ Apple ได้นำ CloudKit เวอร์ชันใหม่มาใช้ในระบบ iCloud Backup แทนแบบเดิมและประกาศนี้ครับก็สื่อได้ว่า Apple เตรียมยกเลิกระบบเดิมไปแล้วดังนั้นก็ใครที่อยากใช้ iCloud Backup อยู่นะครับควรที่จะอัปเดตอุปกรณ์ให้เป็น iOS เก้า หรือว่าใหม่กว่า Apple ประกาศอีก Bookmark ใน Safari ที่ sync กับ iCloud จะไม่รองรับ iOS สิบ หรือว่าเก่ากว่า เริ่ม สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เช่นกัน ก็เป็นอีกหนึ่งประกาศครับที่ Apple ประกาศมาต่อเนื่องเลย Apple นะครับเผยที่หน้าเว็บไซต์ Apple Support เช่นกันว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปครับ การ sync ที่ขั้นหน้าเว็บหรือว่า Bookmark ใน Safari กับ iCloud จะต้องใช้ iOS สิบเอ็ด iPadOS สิบเอ็ด macOS สิบจุดสิบสองจุดหก หรือใหม่กว่าครับ นั่นหมายความว่าคนที่ใช้ iOS สิบ iPadOS สิบ macOS สิบจุดสิบสองจุดห้า หรือว่าเก่ากว่าครับจะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป Apple ระบุว่าอุปกรณ์ที่ใช้ iOS สิบ iPadOS สิบ macOS สิบจุดสิบสองจุดห้า หรือว่าเก่ากว่า จะไม่สามารถ sync bookmark ใน Safari กับ iCloud ระหว่างอุปกรณ์ได้ครับ และจะไม่มีการอัปโหลด bookmark จากอุปกรณ์นั้นอีกต่อไป แต่ bookmark ที่ถูกบันทึกไว้ในอุปกรณ์นั้นๆครับก็ยังคงอยู่ และสามารถสร้าง bookmark ที่อุปกรณ์ตัวนั้นเครื่องเก่าได้ต่อไปครับ อย่างไรก็ตามครับ Apple ระบุว่า bookmark ที่สร้างใหม่ครับจะไม่ sync ระหว่างอุปกรณ์ที่ใช้ iOS สิบ iPadOS สิบ macOS สิบจุดสิบสองจุดห้า หรือว่าเก่ากว่าครับจะไม่สามารถกู้คืนได้ที่เว็บไซต์ iCloud ด้วย Apple แนะนำว่าหากต้องการใช้ฟีเจอร์การ sync bookmark ใน iCloud ใน Safari ครับให้ทำการอัปเดตอุปกรณ์ให้เป็น iOS สิบเอ็ด iPadOS สิบเอ็ด macOS สิบจุดสิบสองจุดหก หรือว่าใหม่กว่าครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ไม่รองรับอัปเดตไม่ได้แล้ว ให้ใช้วิธีการคัดลอกและ Export ไฟล์ Bookmark ออกมาแทน เช่นกันครับ Apple ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับเพื่อเป็นไปตามข้อกำหนดขั้นต่ำด้านซอฟต์แวร์ของ Apple เหมือนกับข่าวก่อนหน้านี้เลยครับที่ Apple ได้ประกาศเรื่อง iOS แปด หรือว่าเก่ากว่าจะไม่รองรับ iCloud Backup Shazam มียอดการค้นหาเพลงทะลุ หนึ่งแสนล้านเพลงแล้ว Apple ได้ประกาศครับว่า Shazam มียอดการค้นหาเพลงทะลุ หนึ่งแสนล้านเพลงอย่างเป็นทางการแล้วครับโดย Apple ได้เทียบข้อมูลแบบให้เข้าใจง่ายดังนี้เลยจำนวนยอดการค้นหานี้ครับเทียบเท่ากับว่า Shazam สามารถค้นหาเพลงให้กับผู้ใช้งานโดยเฉลี่ย สิบสอง เพลงสำหรับคนแต่ละคนบนโลกนี้ครับโดยคนคนหนึ่งครับจะต้องใช้ Shazam ค้นหาเพลงทุกๆวินาทีเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ปีแหนอันนี้คือขิงตัวเองมากเลยนะครับซึ่งเป็นจำนวนครับมากกว่าการค้นหาเพลงฮิตลำดับต้นๆตลอดกาลของ Shazam ครับอย่าง Dance Monkey ที่มียอดการค้นหามากกว่า สี่สิบห้า ล้านครั้งถึง สองพันสองร้อย เท่าและถ้าเทียบกับผลงานเพลง Beautiful Thing ครับที่เคยติดอันดับรายงานการคาดการณ์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ของ Shazam ถือว่าเป็นเพลงแรกครับที่เปิดตัวในปีนี้และมียอดการค้นหาทะลุ สิบ ล้านครั้งในระยะเวลาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วันและหากคำนวณด้วยจำนวนดังกล่าวนี้ครับจะต้องใช้เวลาเล่นเพลงทั้งหมดกว่า สี่พันแปดร้อย ปีจึงจะครบจำนวนการค้นหา หนึ่งแสนล้านครั้งก็คือเป็นการเทียบตัวเลขให้เห็นชัดว่า หนึ่งแสนล้านครั้งเนี่ยมันมีมูลค่ามากแค่ไหนนะครับ Shazam ครับเปิดตัวในปี สองพันสอง ในรูปแบบบริการ เอส เอ็ม เอส ในสหราชอาณาจักรโดยตอนนั้นครับแฟนเพลงจะต้องกดเบอร์ สองห้าแปดศูนย์ แล้วถือโทรศัพท์ไว้ครับเพื่อค้นหาเพลงและจะได้รับชื่อเพลงและชื่อศิลปินผ่านข้อความกลับมาครับหลังจากนั้นความนิยมของ Shazam ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและในปี สองพันแปด Shazam ก็ได้เปิดตัวแอปบน iOS ครับมีผู้ใช้หลายล้านรายใช้ฟีเจอร์การค้นหาเพลงโดยในปี สองพันสิบเอ็ด รายงานเผยว่า Shazam มียอดการค้นหาเพลงมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเพลง Apple ซื้อกิจการ Shazam ในปี สองพันสิบแปด ครับและได้เพิ่ม Shazam ให้เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของ iOS iPadOS macOS watchOS ที่ผู้ใช้สามารถกดเรียกหรือว่าสั่ง Siri ให้ค้นหาชื่อเพลงที่ผู้ใช้ฟังอยู่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ไมโครโฟนของอุปกรณ์ฟังเสียงจากภายนอกหรือเสียงเพลงที่เปิดอยู่ในตัวอุปกรณ์ก็ทำได้เช่นกันครับ Shazam ครับมีแอปเป็นของตัวเองผู้ใช้สามารถดูประวัติการค้นหาเพลงใน Apple Music ครับใน playlist ที่ชื่อว่า My Shazam Track ให้ผู้ใช้ดูรายการเพลงจากการค้นหาผ่านแอป Shazam ได้เช่นกันถือว่าแอป Shazam เนี่ยเป็นหนึ่งแอปสามัญประจำบ้านที่ต้องมีติดเครื่องไว้ครับพอเวลาที่เราไปเที่ยวข้างนอกแล้วเราได้ยินเสียงเพลงครับไม่รู้ว่าเพลงนี้คืออะไรก็สามารถเปิด Shazam ให้ระบบฟังเสียงแล้วระบุชื่อเพลงชื่อศิลปินได้เลยอันนี้ดีมากครับผมก็ใช้อยู่ วันคนโสดปี สองพันยี่สิบสี่ ในจีน iPhone ขายไม่ดี ปกติแล้วครับ วันคนโสด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ในจีนครับ มักเป็นช่วงที่ iPhone ของ Apple ทำตลาดได้ดีมาก อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ที่ iPhone สิบสาม อย่างเดียวเนี่ยก็สามารถทำยอดขายไปได้ สิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ใน สอง วินาทีเท่านั้น ในการเปิดขายของเว็บไซต์ เจ ดี ดอท คอม ในจีน ในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ยอดขาย iPhone ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ แบบปีต่อปี และในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ทาง Counterpoint Research รายงานว่าวันคนโสด สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด ครับ ยอดขายสมาร์ทโฟนโดยรวมลดลง และ Apple เองครับ ก็ขาย iPhone ได้น้อยลงด้วย ลดลงถึงเปอร์เซ็นต์สองหลักเลยทีเดียว นั่นหมายความว่า iPhone ครับ ขายได้น้อยกว่าปีที่แล้วถึง สอง เท่าในช่วงเวลาเดียวกัน แม้ iPhone สิบหก นะครับ จะเปิดขายและทำตลาดในช่วงนี้ โดยคาดว่านะครับ สาเหตุที่ขายได้น้อยครับ เพราะว่าลูกค้าหาส่วนลดซื้อ iPhone สิบหก ได้ยากทาง Counterpoint ครับไม่ได้ระบุยอดขายสมาร์ทโฟนแต่ละแบรนด์ว่าขายได้เท่าไหร่ ระบุเพียงเปอร์เซ็นต์ยอดขายของแต่ละแบรนด์ครับว่ามีสัดส่วนเพิ่มขึ้นหรือลดลง โดย Apple และ Honor นะครับมียอดขายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม ส่วน Huawei อันดับหนึ่งครับแบรนด์เจ้าถิ่นเติบโตมากถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับ Reuters นะครับได้รายงานว่า Apple เป็นหนึ่งใน สี่สิบห้า แบรนด์ที่มียอดขายมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านดอลลาร์ใน Alibaba ครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ที่สุดในจีน โดย Alibaba ระบุว่าเมื่อวันคนโสด สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับบริษัททำยอดขายได้อย่างมากมาย มีคนมาช็อปสินค้ามากสุดเป็นประวัติการณ์ รายงานเผยว่าส่วนหนึ่งที่ Apple มียอดขาย iPhone ลดลงนั้นครับ มาจากความนิยมในการซื้อสมาร์ทโฟน ในวันคนโสดลดน้อยลงด้วย ทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวมเนี่ยลดลงเช่นกัน ดังนั้นก็หลายปัจจัยครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ iPhone ขายได้น้อยลงจริงๆในช่วงวันคนโสด มาดูข่าวลือกันบ้างครับ มีข่าวลือว่า Apple พิจารณาพัฒนาจอทีวีเป็นของตัวเองมาร์ค เกอร์แมนครับเผยว่า Apple ได้นำไอเดียเรื่องการพัฒนาจอทีวีกลับมาพูดคุยอีกครั้ง แต่ไม่รู้เรื่องรายละเอียดครับว่าจะเป็นอย่างไร โดยจอทีวีของ Apple ครับอาจเป็นหนึ่งในอุปกรณ์สมาร์ทโฮมซึ่งมาร์ค เกอร์แมนเคยเผยว่าอาจคลอดมาครับหากอุปกรณ์สมาร์ทโฮมของ Apple ที่เป็นหน้าจอเหมือน iPad ตามข่าวลือก่อนหน้านี้ขายดี รายงานเผยว่าจอทีวีของ Apple ครับยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่ และต้องใช้เวลาหลายปีครับกว่าจะเปิดตัวโดยหาก Apple เปิดตัวออกมาจริงครับก็จะทำให้ Apple สามารถเข้าสู่อุตสาหกรรมหน้าจอทีวีได้โดยตรงเพราะในปัจจุบัน Apple ขายเฉพาะ Apple ที วี ที่เป็นกล่องทีวีครับใช้เชื่อมต่อกับจอทีวีเพื่อสตรีมภาพไม่ได้ขายจอทีวีที่เป็นหน้าจอเป็นของตัวเอง อย่างไรก็ตามครับเราเห็นกันอยู่ว่าตลาดจอทีวีดุเดือดแค่ไหนเพราะในปัจจุบันครับจอทีวีมีหลายแบรนด์มากมายมีหลายสเปคหลายราคาแบรนด์ชั้นนำต่างๆครับอย่างเช่น แอล จี Samsung ต่างก็รองรับฟีเจอร์ของ Apple อย่าง AirPlay HomeKit รองรับแอปในตัวอย่าง Apple ที วี Plus Apple Music ด้วย ดังนั้นครับจึงเป็นความท้าทายของ Apple ว่าหากพัฒนาหน้าจอทีวีออกมาจะรองรับ Ecosystem ของ Apple ให้เหนือกว่าแบรนด์อื่นอย่างไร ในอุตสาหกรรมจอทีวีนั้นครับรายงานเผยว่ามีการแข่งขันที่สูงมากครับแต่ว่าก็เป็นตลาดที่มีอัตรากำไรต่ำดังนั้นครับคาดว่า Apple น่าจะเจาะตลาดจอทีวีแบบ High-End แบบสเปคสูงๆมากกว่าจอธรรมดาครับก่อนที่สตีฟ จ็อบส์ครับจะจากไปในปี สองพันสิบเอ็ด เขาเคยเผยกับวอลเตอร์ ไอแซคสันครับว่า Apple วางแผนที่จะพัฒนาหน้าจอทีวีเป็นของตัวเอง โดยที่หน้าจอนะครับจะต้องมีหน้าจอการใช้งานที่เรียบง่ายมากที่สุด เท่าที่ผู้คนจะจินตนาการได้ และในตอนปี สองพันสิบ ครับ ก่อนหน้านั้น Tim Cook เคยดำรงตำแหน่ง ซี ซี โอ ได้เผยว่า Apple ไม่ได้มีความสนใจที่จะอยู่ในตลาดทีวี ซึ่งแน่นอนว่าเป็นคำพูดที่ผ่านมา สิบ กว่าปีแล้วครับ ดังนั้นหลังจากนี้ก็ต้องลุ้นกันว่า Apple จะพัฒนาสินค้าจอทีวีของตัวเองสู่ตลาดหรือไม่ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ลือ Apple กำลังพัฒนา แอล แอล เอ็ม Siri คล้าย ChatGPT คาดเปิดใช้ปี สองพันยี่สิบหก มาร์ค เกอร์แมนครับรายงานข้อมูลว่า Apple กำลังพัฒนา Siri เวอร์ชันใหม่ เรียกว่า แอล แอล เอ็ม Siri เป็นการปรับปรุงให้ Siri ครับมีความแชทบอทมากขึ้น คล้ายกับ ChatGPT ครับ เพราะมีการนำ Advanced Large Language Model หรือว่า แอล แอล เอ็ม มาเป็นหัวใจหลักของระบบใหม่นี้ด้วย Siri เวอร์ชันแชทบอทใหม่นี้ครับจะสามารถสนทนาตอบโต้กับผู้ใช้แบบต่อเนื่องได้ครับ โดยรายงานเผยว่า Apple ตั้งเป้าที่จะให้ Siri ตัวใหม่นี้ครับสามารถสนทนากับผู้ใช้ได้เหมือนกับมนุษย์มากขึ้น โดยการใช้ แอล แอล เอ็ม นั้นครับจะช่วยให้ Siri ทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ครับ โดยณตอนนี้ Apple ยังคงต้องใช้ ChatGPT ไปก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานร่วมกับ Apple Intelligence ที่จะถูกใส่มาใน iOS สิบแปดจุดสอง ที่จะปล่อยอัปเดตในช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับ นอกจากนั้นครับรายงานเผยว่า Apple กำลังปรับปรุงให้ Siri สามารถทำงานข้ามระหว่างแอปได้ด้วยครับ ใช้งานร่วมกับ Apple Intelligence ได้ โดยใน iOS สิบแปด นั้นครับ Apple ได้วางรากฐานฟีเจอร์บางส่วนไว้แล้ว และคาดว่าจะมีการปรับปรุง Siri ให้เก่งขึ้นไปอีก สำหรับฟีเจอร์ที่ Apple วางรากฐานไว้ครับ Apple จะใช้ แอล แอล เอ็ม รุ่นแรก เพื่อประเมินคำขอหรือว่า Request จากผู้ใช้ครับว่าจะใช้โครงสร้างพื้นฐานของ Siri ที่มีอยู่หรือไม่ หรือจะใช้ แอล แอล เอ็ม ตัวอื่น ที่จะประมวลผล Request ที่ซับซ้อนได้ดีกว่า Apple ครับกำลังทดสอบ Siri ใหม่ในแอปแยกเฉพาะบน iPhone iPad และ Mac ครับ และเตรียมที่จะนำมาแทนที่ Siri เวอร์ชันปัจจุบัน โดย Siri ใหม่นี้ครับอาจเปิดตัวเร็วสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอาจจะเป็นงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบห้า ครับ ที่อาจจะมีการเปิดตัว iOS สิบเก้า ก็ได้ รายงานเผยว่าแม้ Apple ครับจะเปิดตัว แอล แอล เอ็ม Siri ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่การเปิดใช้งานนั้นครับคาดว่าจะกินเวลาไปเกือบปี โดยคาดว่า Apple ครับอาจเปิดตัวก่อน แล้วไปเปิดการใช้งาน แอล แอล เอ็ม Siri ครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าในช่วงของการปล่อยอัปเดต iOS ยี่สิบ นู่นเลยครับ เจฟปูเผย iPhone สิบเจ็ด Air จะบางกว่า iPhone หก กลายเป็น iPhone รุ่นบางสุดเท่าที่มีมา Max Rumors ครับรายงานข้อมูลอ้างอิงจากเจฟปู โดยเขานะครับเห็นด้วยกับข่าวที่ว่า iPhone สิบเจ็ด Air จะมีตัวเครื่องหนาเพียง หก มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งบางกว่า iPhone หก ไม่เหมือนกับข่าวลือก่อนหน้าครับที่เผยว่า iPhone สิบเจ็ด Air จะไม่บางไปกว่า iPhone หก หากข่าวนี้เป็นจริงครับก็เท่ากับว่า iPhone สิบเจ็ด Air ครับจะเป็น iPhone รุ่นตัวเครื่องบางสุดเท่าที่มีมา โดย iPhone หก ครับณตอนนี้นะเป็น iPhone รุ่นบางสุดมีความหนาอยู่ที่ หกจุดเก้า มิลลิเมตร หนึ่งข้อจำกัดครับที่จะทำให้ iPhone สิบเจ็ด Air บางลงมากไม่ได้ มาจากแบตเตอรี่แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆภายในครับ โดยถ้าตัวเครื่องหนา หก มิลลิเมตรครับ Apple จะต้องปรับลดขนาดชิ้นส่วนภายในหลายตัวให้บางลง อาจส่งผลให้ตัวเครื่องครับบางและเบากว่า iPhone รุ่นอื่นๆ ที่ปกติแล้วครับเรามักจะเห็นตัวเครื่องเนี่ยใหญ่ขึ้นและหนักขึ้นเรื่อยๆ แม้ iPhone สิบเจ็ด Air ครับจะมีโอกาสขึ้นแท่นเป็น iPhone รุ่นเครื่องบางที่สุด แต่ก็จะยังไม่ใช่อุปกรณ์ Apple ที่บางที่สุดครับ เพราะณปัจจุบันครับแชมป์ก็คือ iPad Pro สิบสาม นิ้วชิป เอ็ม โฟร์ ตัวล่าสุด ที่เป็นอุปกรณ์ Apple ตัวเครื่องบางสุด โดยตัวเครื่องครับหนาเพียง ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้นคือบางมากเลยนะครับณตอนนี้ครับข่าวลือ iPhone สิบเจ็ด Air มีออกมามากมายหลายแบบครับ แต่ส่วนใหญ่ครับมองว่าตัวเครื่องจะใช้หน้าจอ หกจุดหก นิ้ว ใช้หน้าจอโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังตัวเดียวครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ใช้ชิป เอ สิบเก้า แรม แปด กิกะไบต์ รองรับ Apple Intelligence และใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี ของ Apple คาดว่าจะเปิดตัวพร้อม iPhone สิบเจ็ด รุ่นอื่น ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ก็รอดูกันยาวๆเลยนะครับ ลือ iPhone สิบเจ็ด Series ใช้ชิป เอ สิบเก้า เอ สิบเก้า Pro กระบวนการผลิตแบบ สาม นาโนเมตรแบบใหม่ เจฟฟูนะครับเผยว่า ที เอส เอ็ม ซี จะใช้กระบวนการผลิต สาม นาโนเมตรรุ่นที่ สาม เรียกว่า เอ็น สาม พี ครับ ใช้ในการผลิตชิป เอ สิบเก้า เอ สิบเก้า Pro สำหรับ iPhone สิบเจ็ด และ iPhone สิบเจ็ด Pro ปี สองพันยี่สิบห้า ชิป เอ สิบแปด และชิป เอ สิบแปด Pro ที่ใช้ใน iPhone สิบหก และ สิบหก Pro ครับ ใช้กระบวนการผลิต สาม นาโนเมตรรุ่นที่ สอง เรียกว่า เอ็น สาม อี ส่วนชิป เอ สิบเจ็ด Pro ของ iPhone สิบห้า Pro ครับ ใช้กระบวนการผลิต สาม นาโนเมตรรุ่นที่ หนึ่ง เรียกว่า เอ็น สาม บี กระบวนการผลิตแบบ เอ็น สาม พี นะครับ จะมีความละเอียดหดตัวมากกว่า เอ็น สาม อี นั่นหมายความว่าตัวชิปที่ผลิตด้วยกระบวนการใหม่นี้ครับ จะมีทรานซิสเตอร์ที่หนาแน่นมากขึ้น ทำให้ตัวชิป เอ สิบเก้า ของ iPhone สิบเจ็ด ครับ จะมีประสิทธิภาพมากกว่า และใช้พลังงานน้อยกว่าชิป เอ สิบแปด ของ iPhone สิบหก ก่อนหน้านี้ครับ มีรายงานว่า ที เอส เอ็ม ซี จะเริ่มผลิตชิปด้วยกระบวนการ เอ็น สาม พี จำนวนมากในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ และในปี สองพันยี่สิบหก มีรายงานว่า Apple ต้องการให้ ที เอส เอ็ม ซี ครับ ใช้กระบวนการผลิตแบบ สอง นาโนเมตรสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ปีนั้น อย่าง iPhone สิบแปด ก็รอดูกันต่อไปยาวๆเลยนะครับ นักวิเคราะห์ยืนยัน iPhone SE สี่ ใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี ของ Apple เปิดตัวมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า มาถึงข่าวสุดท้ายแล้วครับ นักวิเคราะห์จากบาร์เคลย์ครับ เผยข้อมูลหลังจากไปพบผู้ผลิตชิ้นส่วนหลายราย โดยตัวเขานะครับยืนยันว่า iPhone SE สี่ พร้อมชิปโมเด็ม ห้าจี ตัวแรกของ Apple ครับ จะเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ก็คืออาจจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ หลังจากที่ไม่ได้มีรุ่นใหม่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว iPhone SE สี่ ครับ หรือว่าจะใช้ดีไซน์เหมือนกับ iPhone สิบสี่ โดยตัวเครื่องครับใช้หน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดหนึ่ง นิ้ว ใช้ Face ไอ ดี ชิปใหม่ครับ คาดว่าเป็นชิป เอ สิบแปด ใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี ครับ มีกล้องหลังตัวเดียว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แรม แปด กิกะไบต์ และรองรับ Apple Intelligence พร้อมกับใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี ตัวแรกของ Apple Apple ครับ มีข่าวลือเรื่องการพัฒนาชิปโมเด็ม ห้าจี ของตัวเองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วครับ ส่วนหนึ่งก็เพื่อลดการพึ่งพาชิปจาก Qualcomm เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ Apple ได้ทำข้อตกลงกับ Qualcomm เพิ่มเติมครับ เรื่องการส่งมอบชิปโมเด็ม ห้าจี โดยจะส่งมอบต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นครับ Apple ยังคงต้องใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี จาก Qualcomm ต่อไป แต่อาจจะใช้ในบางส่วนครับ จนกว่าจะสิ้นสุดสัญญา ถึงจะเปลี่ยนมาใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี ของตัวเองทั้งหมดได้ครับ กัวมิงชีเผยว่านอกจาก iPhone SE สี่ แล้วครับ iPhone สิบเจ็ด Air ก็อาจจะเป็นอีกรุ่นครับที่ได้ใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี ของ Apple และณตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าชิปโมเด็ม ห้าจี ของ Apple ดีกว่าของ Qualcomm จุดไหนบ้าง ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ Apple มีคดีความกับ Qualcomm เรื่องการละเมิดสิทธิบัตร แล้วก็กลับมาจบกันด้วยดีครับ ทำข้อตกลงกันใหม่ในปี สองพันสิบเก้า และในปีเดียวกันนั้นครับ Apple ก็ได้ซื้อธุรกิจชิปสมาร์ทโฟนของ Intel ทำให้ Apple ครับมีสิทธิบัตรเทคโนโลยีชิป cellular และ Apple เองครับก็มีข่าวเรื่องการพัฒนาชิปโมเด็ม ห้าจี ของตัวเอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยครับ Apple เปิดตัว iPhone SE สาม เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยตัวเครื่องนะครับใช้ดีไซน์เดิมเหมือน iPhone แปด ยังคงมีปุ่ม Touch ไอ ดี พอร์ต Lightning เหมือนเดิมครับ ดังนั้นครับการมาของ iPhone SE สี่ ต้นปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นการพลิกโฉมปรับดีไซน์ใหม่ของ iPhone SE ไปเลยก็ได้ ใครที่รอซื้อ iPhone รุ่นราคาย่อมเยาสเปคดี ก็รอดูต้นปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนครับ เราอาจจะเห็น iPhone SE สี่ รุ่นใหม่เปิดตัวก็ได้ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปข่าวประจำสัปดาห์ อัปเดตวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีข่าวเพิ่มเติมครับ สามารถไปติดตามกันได้ที่ Facebook iMoD รวมถึงเว็บไซต์ ไอโฟนมด ดอท เน็ต ก่อนจากกันไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ คลิปนี้ผมเจนมดขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ